เฮ้ย เสียงก็เพราะนะ สวัสดีครับ ไปจ้า ค่อยๆไหลไป ไปฮะ ไปฮะ ไปจ้า เอาออกมาขี่เล่นหน่อยนะฮะ หลังจากที่ฝนตกมาตลอดเลย
Okay.
ได้เอาออกมาขี่เล่นเลยฮะ นี่ก็ฟ้าโล่งๆ แดดเปรี้ยงๆครับ ก็เอาออกมาวอร์มแบต เดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปที่ ชลบุรีสะพานใหม่นะฮะ แล้วก็ จะไป หาดวอนก่อน นัดกับน้ำเอาไว้ที่หาดวอน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อย วนกลับมาที่สะพานใหม่ วางแผนไง วางแผนที่ไม่เคยได้ตามแผนเลย ไปเดี๋ยวรอมันตกก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ไปต่อจะเจอ เลนซ้ายไปไหลไป <laughs> ขาสั้น มาแล้ว รอน้องตุ๊กก่อนนะฮะ เสียงบลูทูธขับแคบขับแคบแสดงว่ายังมาไม่ถึง อ๋อโอเคแซงเขาได้แซงไปเลยเขาจะอยู่ตรงนี้ โอเค ระวังรถติด ระวังด้วย อยู่ไหนนะ เฮ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ย ขี่ปะ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
ขับประคองรอไฟ เขียวเนี่ย
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
ตรง ตอนนี้เราอยู่บางแสนสาย2
Okay.
เราต้องตรงไป เราจะไม่วิ่งผ่านหน้าหาด เพราะหน้าหาดพ่อดุ <laughs> ระวังมันโดดนะ <laughs> แม่บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันลูก ไปเตรียม ตามพี่มาน้อง
Okay.
ตุ๊กอยู่ไหน เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ มาทันไหม โอเค วาร์ปออกมา
Wow.
วาร์ป เดี๋ยวก่อนมีรถมาจ้ะป่ะ คนโคตรเยอะเลย Mountain View อยู่ตรงไหน จำได้ปะร้านไหนเขายังจำไม่ได้เลย น้ำบอกว่าร้านเดิม ระวังมอไซค์สวนมาทางขวาด้วย มาได้ปะ จังหวะมันว่างแซงได้พอดี นี่ โทษครับ เข้าได้ปะ เลยเหรอ อ้วนอยู่ไหน เดี๋ยวเขาเอารถออก นอนหน้าออกก่อน อันนี้นานที่เรามาตอนปีใหม่ตอนนู้น นั่นเลย โอเคถึงแล้ว ร้อน เหนื่อย อย่าไปใส่สุดนอนน้ำอยู่ข้างบนนั้น โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ Mountain View นะฮะ หาดวอน บางแสน มีวัดดวง วัดใจไม่ใช่วัดดวง วัดใจขี่เข้ามาเลย ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง บรรยากาศนะฮะ โอเค บรรยากาศดีๆ ลมเย็นๆ ก็เหมือนลมฝนนิดนึง ร้านบรรยากาศค่อนข้างดี นะ ดูแก๊ง เด็กๆน้องๆ เขามาเพื่อเปลี่ยนที่เล่นโปเกมอนนะ ดู สองคนกดกันใหญ่เลย
<laughs> เราไปโหลดมาเล่นบ้าง
มาเพื่อเปลี่ยนที่เล่นเกม
บ้านพี่ต้องมีเสาเยอะแน่ๆเลย
<laughs> อยู่ที่ โอเค เราจะพามาดู CBR 1000นะฮะของน้ำ นี้เรามาเจอน้ำ ในรอบ 2-3 เดือน 3-4 เดือน อันนี้ก็เป็นรถแฟนน้ำนะฮะเป็น CBR 250ต่อไปก็เป็นเจ้าซูกัส รถผมเอง CBR 1000แล้วก็เป็น Forza350 ของตุ๊กตา นี้เราก็มา ขี่รถเล่นแล้วมานั่งเล่นอยู่ตรงที่หาดวอนบางแสนนะฮะ คือกำลังติดต่อทาบทามให้ไปหาผมที่บ้านอยู่ <laughs> ได้รีวิว SP คันนี้นะ นี่นะฮะ เฮ้ย เสียงก็เพราะอ่ะ สวัสดีครับ ขับรถดีๆ <laughs> เดี๋ยวเขาดูรถฝั่งนี้ให้ ต้องรอฝั่งนู้นกัน ไหลตามมาระวังรถด้านโน้น ไปออกตรงวงเวียนเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่ค่อยอยากขี่ผ่านหน้าโรงพักเท่าไหร่ โอเค จ้ะ กลับบ้านนะ หาดวอนรถติดมาก <laughs> โอเค เลาะชายหาดบางแสนนะฮะแถวนี้อันตรายอันตรายจริงๆห้ามจอด
Okay.
ไปได้ก็ต้องรีบไป มอไซค์เลี้ยว ระวังคนข้ามถนนด้วย ลูกระนาดนะ อยู่ไหนเนี่ย รถเลี้ยวขวา ตามเขาทันปะ ระวังรถออกสะพาน เลี้ยวไปทางขวานะ ไป น้ำ อย่าระวังมอไซค์มันแซงซ้าย <laughs> รีบ โอเค ข้างหน้าทางแยกรอก่อน มันปิดสัญญาณไฟแล้ว ระวังรถ ตรง แยกวัดใจ สี่แยกวัดใจจ้า ระวังรถทางโน้นนะ เข้าซ้าย ดูดีๆนะสัญญาณมันปิด ให้วัดใจอีกแล้วไป ขึ้นสะพาน อ้าวเข้าไปไหนอะ <laughs> บายพาสแล้วนะฮะ ไป ได้อยู่ แต่อย่าขี่ซ้ายเดี๋ยวไปหาทางเข้าขวา หาเล่นกลางอ่ะ เอ้ยถึงบางนาตราดแล้วนะฮะขากลับรถก็น้อยกว่าตอนขาไปหน่อยก็ไม่หน่อยหรอกน้อยกว่าเยอะแหละ ขวาได้ รอน้องตุ๊กก่อนนะ โอเค แบตกล้องหมดนะฮะก็เลยเปลี่ยนเอาแบต ลูกเก่า มาใส่ก่อนแบตลูกเก่าก็จะหมดอยู่แล้วเหลืออยู่แค่ 20% แต่ก็จะถึงบ้านแล้ว แบตก็จะหมดเมมก็จะเต็มโอ้ ขี่ไปบางแสนไปกลับนี่ก็เป็น100 โลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ ขาไปประมาณขาไปนี่ ไม่อยู่ประมาณ 6-7 กิโลตอนนี้108แล้ว อ๋อ ถึงบ้านแล้วนะฮะ นี่ก็ไปขี่รถเล่นสะพานใหม่แต่ไม่ได้จอดแล้วก็เลยไปบางแสนไปหาดวอนตรงหาดวอนเนี่ย จอดได้ปลอดภัยไม่มีตำรวจกวนนะถ้าเกิดว่าเผื่อใครอยากจะไปแต่ว่าทางที่ไปก็อาจจะต้องซอกแซกนิดนึงคือ ห้ามจอดแถวแถวบริเวณโซนบางแสนน่ะโซนชายหาดเนี่ยถ้าจอดเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะโดนรวบตึงนะฮะ โอเค ก็วันนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันแล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้รอดูว่า คลิปหน้าจะไปไหนกัน โอเคแล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย